ฉันว่าก็คือมีความคล้ายจริงหรือเปล่าเรามองผ่านๆแล้วก็ช่วงที่ผมสั้นอะอ่ะนึกว่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อของน้องเนทลองไปถ่ายรูปหน่อยสิว่าคล้ายไหมพอลงเท่านั้นแหละทุกคนคิดเห็นเหมือนกันว่ามีความคล้ายฉันว่าเหมือนฉันว่าคล้ายยังไงสิ แพทแพทแพทยังไงเขาคือ daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อเขาคือ daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อนะคะ แพทแพทนะเพราะว่าแพทคือจริงๆกับพี่แพทเขาไปอัดรายการตีสิบ เสร็จเราก็แบบเราชื่นชอบเขาอยู่แล้วเพราะในยุคของเขาก็คือยุคของเราแหละ 90s ใช่ไหมคะเราชื่นชอบเขาอยู่แล้วเสร็จหลังจากนั้นเขาก็มีข่าวเราก็ติดตามมาตลอดทีนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นน่ะที่ได้เจอแล้วเรามีโอ้โหเราอยากเจอเขาตัวเป็นๆอยู่แล้วว่า16 ปีที่เขาอยู่ข้างในเขาเป็นยังไงนะเขาดูแลตัวเองยังไงทำไมแบบแล้วพอเจอได้เจอความคิดเขาทุกอย่างคือเรายิ่งชอบเขาไปใหญ่เลยทีนี้ด้วยความที่แบบทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดว่าแบบ ฉันว่าก็คือมีความคล้าย อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ จริงหรือเปล่าเรามองผ่านๆแล้วก็ช่วงครั้งแรกที่เขาออกมาเลยนะคะช่วงที่ผมสั้นอะ ตอนแรกยังตกใจเลยว่า อ่ะนึกว่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อของน้องว่ามันก็คล้ายแล้วพอมาเจอตัวจริงๆเลยอะ ก็แอบคล้ายแบบแวบๆหลายๆคนที่แบบเพิ่งเคยเจอทุกคนก็เหมือนกันแล้วบอกอ่ะเนทลองไปถ่ายรูปหน่อยสิว่าคล้ายไหมพอลงเท่านั้นแหละทุกคนคิดเห็นเหมือนกันว่ามีความคล้ายมีความคล้ายกับพ่อของน้องเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าน้องอะด้าไปคล้ายเขา อะไรประมาณอย่างนั้นทรงอะไรอย่างเงี้ยยังแบบเลขาแพทย์ยังบอกเลยว่าถ้าแบบพี่แพทเนี่ย เขาผมยาวกว่านี้อีกนิด มีความคล้ายกว่าอีกแบบเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจิ้นอะบอกเลยว่าจริงๆอะเข้าใจได้คือพอเราลงไปแล้วตัวเราเองพอเราลงเราถ่ายเรายังตกใจเลยว่า อ่ะบุญบาปได้อยู่
อา
อ๋อแล้วก็ก็เข้าใจพอเราอ่านคอมเมนต์ทุกคนก็เหมือนแบบ ฉันว่าเหมือนฉันว่าคล้ายยังไงสิแพทแพทแพทยังไงแล้วแบบ เอางี้อยากให้ทุกคนไปลุ้นในรายการเราถามให้ละ ว่ามันเป็นไปได้ไหม
เออ
เราถามให้เรียบร้อยละ
เป็นไปได้ไหมถามเองเหรอ
ถามเลย เป็นไปได้ไหมคะถ้าเกิดมีแบบว่าคนจะมาจงมาจีบอะไรอย่างนี้ซึ่งคำตอบก็คือ
อา
<sighs> ค่ะคือจริงๆอ่ะแพทอะเข้าใจคือเหมือนอะอย่างเช่นพอพี่แพทอะ ไปสามแซบ คนก็ลุ้นนะเนอะด้วยวัยด้วยอะไรด้วยอายุที่เขาไล่เลี่ยกันอ่ะพอมาเจอเราเผอิญแต่มีความคล้ายต่างๆคนก็เหมือนแบบเชียร์อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วแพทว่า คือพี่แพทอะเขาเป็นคนน่ารักไม่แปลกหรอกที่ทุกคนจะแบบเอ็นดูชอบแบบ เขาคือ daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อนะคะไม่ค่ะเขารู้อยู่แล้ว คือเขารู้อยู่แล้วว่ามันประมาณไหนมันคืออะไรแล้วตัวพี่แพทเองเนี่ยเขาก็แพทเชื่อว่าเขาก็คงยังแค่จิ้นแหละตัวเขาเองเขาก็ยังไม่ได้อยากมีใครนะช่วงเวลานี้และอีกยาวไกลด้วย
เออ
ก็คือเป็นจิ้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็น่ารักดีคุณbest friend เอ้ย best friend
Best friend สวยมาก
สวยมากคุณ best friend เขาเฉยๆอ่ะเขาไม่ยุ่นวายอะไรเลยอะไรเงี้ยเหมือนเราเคลียร์กันชัดเจนแล้วว่าเธอเราก็คืองานของเราแล้วเราก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเธอจะห้ามให้เราแบบไม่เป็นแบบนี้เราทำไม่ได้
อ่า
นี่คือ nature ของฉันจ้ะ
อ่ะเมื่อกี้คือยังเป็น best friend เหรอคะ
best friend
ยังไม่ใช่แฟน
เราจะใช้คำนั้นค่ะเราจะใช้คำนั้นได้ต่อเมื่อวันที่เราได้แต่งงานใหม่
อ๋อเอาแต่งงานก็ยังเรียกแฟนอยู่
คือใช่สิคะคือเรารู้สึกว่าณตอนเนี้ยสมมติ
ไม่เรียกว่า
เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยข้างหน้าเราจะอยู่หรือไปสมมติเราแบบแฟนแฟนแฟน อ่ะเลิกกันแล้วลูกอ่ะ
อ่า
ตายแล้วมาอ่านข่าวคนนั้นก็แฟนคนนี้ก็แฟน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 เต็มไปหมด แพทก็เลยคิดว่าไม่ เอาให้ถ้ามันวันหนึ่งมันจะจบลงท้ายกันได้แต่งงานกันได้ลงเอยชีวิตกัน เราค่อยยืนยันว่าคนเนี้ยใช่
เออ
ลูกก็ไม่ต้องสับสนเพราะลูกก็ยังเข้าใจว่า เขาคือ best friend ของแม่ใช่
อ่า
เราก็best friend ก็คือ best friend ด้วยความที่เราอะสอนเขาตอนนี้เขา4 ขวบแล้วเขาเริ่มมีความรักอะแต่เราอะ ยังรับไม่ได้อะเนาะ
อ่า
เราก็แบบยังสอนเขาว่าทุกคนคือ best friend เนี่ยแม่ก็มี best friend เราสอนเขาไปแบบนี้ไงเนี่ยแม่ก็มี best friend เหมือนกันนี่คือ best friend ของแม่เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยจะยังไม่เข้าใจ ต่อให้เขาเข้าใจคำว่าแฟนแต่เราก็ยังแบบ ทุกคนเป็น best friend กันลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยวัยของลูก <laughs> ก็ต้องมี best friend นะคะอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกละค่ะเราคุยตั้งแต่แรกแล้วว่า เราต้องเข้าใจนะเธอมาคุยกับคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนอกจากผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเธอยังมาคุยกับคนที่มีลูกแล้ว แล้วยังอยู่ในวงการด้วยแล้วลูกเราก็เป็นที่รู้จักเพราะฉะนั้นอ่ะแปลว่าลูกเราโตขึ้นอ่ะเขาต้อง เสพข่าวอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครมาพูดกับลูกหรือลูกอ่านข่าวหรือมีคนมาพูดว่าตกลงแล้ว โอ้คนนี้ก็แฟนคนนั้นก็แฟนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า อยากให้มันชัดเจนพอมันชัดเจนแล้วเราก็ค่อยคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวว่า มันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้
เรียกว่าขอช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่ชัวร์คือเราอะ เหมือนเราผ่านอะไรมาแล้วแหละเรารู้แล้วว่าเราควรจะต้องเดินยังไง แล้วคนที่เราเป็นห่วงที่สุดและรักมากที่สุดคือลูกของเราเราก็เลยค่อนข้างที่จะระมัดระวังให้มากที่สุด
อืม
ตอนนี้ก็คือด้วยมาตรการด้วยเนาะก็ลำบากคือแพทย์สงสารเขามากที่สุดเลยคือ แพทย์ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจังหวะอะไรในชีวิตอะนะคะแต่แบบพอเขาเข้าไปเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นโทษสูงปุ๊บเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้ยื่นประกันนะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องเข้าข้างในเลยพอเข้าข้างในปุ๊บก็เจอ14วันกักตัว ถูกไหมคะแล้วนอกจากเจอ14วันแล้วเนี่ย ก็งดเยี่ยมอีกในช่วงที่โควิดแบบ ค่อนข้างไม่โอเคตอนนั้นทีนี้พองดเยี่ยมมันก็จะต้องมีวันเยี่ยมแล้วก็ต้องมานั่งดูอีกว่าวันเยี่ยม จะเยี่ยมได้แบบไหนอีก และเราเยี่ยมยังไง คือเนี่ยมันลำบากมากอะไรเงี้ยสิ่งที่แพททำก็คือคุยกับเขา ตั้งแต่วันตัดสินก็คือ11 กุมภาเลยอะเนาะคุยกันจากวันนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้คุยกันก็มีโทรหาคุณแม่บ้างอะไรเงี้ยซึ่งก็แบงก์กันทั้งบ้านเลยอะค่ะคือเหมือนเขาไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาเจอแบบนี้คือแพทเองแพทก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแพทก็คือเขาเตรียมใจไปแค่ว่าโอเคถ้าครั้งเนี้ยที่เขาอุทธรณ์ไปเนี่ยศาลอุทธรณ์ท่าน ไม่โอเคหรือแบบไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คงปัดตกไปแล้วก็ยืนตามศาลชั้นต้นใช่ไหมคะก็คือเขาเตรียมใจไปติดแล้วแหละ8 ปีที่โดนตัดตั้งแต่แรก แต่พอมาเจอ30กว่าปีน่ะ ก็ช็อกกันทางบ้านใช่ใช่คือณตอนนี้เรื่องเยี่ยมเนี่ยค่ะแพทไปแน่ๆแต่ลูกเนี่ยคือแพทคงต้องคุยกับเขาก่อนว่า
อืม
เขามีความเห็นยังไงเพราะตอนแรกที่เขาติดเนี่ยณตอนนั้นเมื่อ3 ปีที่แล้วอะค่ะ ลูกยังเล็กมากอะเนาะลูกเพิ่งจะ3 เดือนกว่า4 เดือนแล้วเขาก็ไม่ได้รู้แล้วแพทก็อุ้มไปเยี่ยมมาโดยตลอดแต่ตอนนี้ เขารู้เรื่องแล้ว แล้วก็พูดตรงๆคือเขาก็ยังไม่รู้ว่าแบบมันเกิดเหตุการณ์อะไรทีนี้ก็ต้องคุยกับพี่เบนว่า พี่เบนอยากให้มันเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ลูกไปไหมหรืออยากให้แพทคุยกับลูกแบบไหน
ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ใช่ใช่